รถลงมา แมคโครมันใช่ไหม แมคโครมาเนาะ แมคโครมาเนาะ มันลงมาลงมาหมดหมด ลงมาใส่รองเท้าไม่ใส่ ใส่รองเท้ามาเพื่อกัน
เออ ไกลแม่บักเต็ม ก็ของ
แล้วก็
ป้าตุยไง
เลยซื้อไม่ทันเลยนั่นเนาะ
ป้าตุยให้
น้ำจีนเนาะ
จ้า
น้ำจีนเลยซื้อไม่ทันเลยเนาะ
โอ้ยโทรมาเวลานั้นมันจะไปทำอะไร
นี่วันนี้หาทวดเลย
หาทวด
เอาลงมาลงน้ำมัน ลังไหลเลย
เรียกแม่ไปจัด
เป็นโค้งยกมาเป็นคู่เลย
ไม่ใช่ของแม่หนูหรอก ของผู้จัดการ
นี่รถ
เอารถมาขี่ไป เอารถไป
อย่างนี้เลย
โอ้โอ้โอ้ตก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 
เยอะตก มือบางอย่างมันไม่จับอยู่เลย
แม่จ้า จ้า
เป็นพ่อก็ไม่ดีด้วยนี่ สารวดลุงกับแขนแกก็ไม่ดีเหมือนกันจะเป็นเหมือนพ่อเหมือนกันนะลุงเนี่ย พอมันปวดแล้วมันติดกระดูกเลย
ให้ควานช่วยควานช่วยยกพ่อสองคนพ่อยกไม่ได้คนเดียวนะมัน เสียศูนย์แล้วฉีดโควิดเยอะ4-5 เข็มนะ
เป็นมาก่อน
ยิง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 
ไปดูหมอไหม
ยิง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 สองอ่ะ เราตาปิดไฟแล้ว
ไปลูก แตงกวาหน่อย ของกินนะเอาแตงโม เป๋าลุงเอาเข้าด้วยเป๋าสีดำเป๋าไหนเข้าหมดเลย
พักผ่อนเนอะต้องอบรมหมอ
เอาไว้นี่เลยไก่เนี่ยเอาไว้นั่นเลย
ไปดูไปขี่รถไหม ขี่รถอะ
ไหนเราไอ้นั่นมันล่ะ ไอ้ กระคลอกมันล่ะ
รอบไหนรอบ ที่บ้านปามิดโน่นปามิดรอบใหญ่
ไปแล้วมา
กระคลอกทำไมเหล้าเขาก็มี
ตัวเท่าเดิมเลยไม่เห็นจะตัวใหญ่เลยเอง
มันไม่อยู่
โอ้ดู
ฮะ
มันไม่อยู่
ตัวอะไรไม่ของอะไรเลย
มันไม่อยู่
แล้วหลอดไฟไม่ได้เอาโซลาร์เซลล์ แล้วมันดูแสงไฟเขาอยู่ตลอดไหม
ก็โดนตลอดนั่นแหละ
เสียไฟตลอดไหม
ตลอด
เออต้องเสียไฟ
มันไม่มีไอเดดที่บ้าน
แล้วเครื่องซักผ้ามันนั่นตรงไหน
ฮะ
มันมีไฟสกิดตรงไหน
ติดอะไร
เครื่องซักผ้า
ข้างหลังมันน่ะ ข้างใต้มัน
โอ้มันอยู่ทางใต้มันไปทำอะไรมัน
ไปขี่รถไป
รอน้ำเปียก
มา
ไปดูก็อยู่ๆมันก็ไม่หมุนเนาะ
อะไรหมุนมอเตอร์มันบอก
บอกก็กินเนอร์
โอ้มอเตอร์ปั่นไฟเนาะ
โอ้ยหูกากเว้ย
มันก็มีสายขาดอยู่หนูไปกัดสิ
หูกากเว้ย
มันจะเหลืออะไรหรอ
แต่เขามาไปรั่ววะเขาว่า
เป็นตาเนาะ
เขาจะไปในดู กิน
มีสายตรงไหนแกถอดดูเปล่า
ไปว่ะไปที่ละ
เอาโอเคละ
เอา
จะไอ้ปูเรามากินไอ้เจ้า จะไอ้ปูเตอ
เอา
มันเป็นกระเทยแน่ดูตรงมา
ผมไม่รู้
จับตุ๊กจับตุ๊กไป จะกินคอยรถได้หนู
เชิญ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 
ลุงอย่าเพิ่งเริ่ม
ดันกินดื้อไอ้หนูรถเรา
เดี๋ยวก่อน ทานห้ามทานไปสงกรานต์น้องกรานต์ ก็แขนก็ไม่นั่นแหละ
ไม่ห้ามก็เอารถมาใส่เอา แข็ง
เดี๋ยวก็แอบเหยียบขาดนี่แล้วเลย
ลึกเตี้ยก็ได้ลึก
ให้ทอดทำให้ล่ะ
ได้
ก็ทอดทำแล้วมาไปนู่น
เนี่ยมายกกับเขา
แก๊ส
ไอ้ลูกเตียนนายก็ลูกเจ๊โอ้ยบ้านลูกเจ๊เต้ เอ้ยก็บริเวณลูกเตี้ยก็รวยอันนี้ก็ถอยโตเตี้ยก็ลูกกรอย
เดี๋ยวรถมันมา
มันจะนั่งเหรอ มาพาคินมา
โอ้ย ลุงยังไม่ได้นอนเลยว่ะ ไปลบเลย
เขียนออกสบายปลอดภัยมาดอกเตียว
ไป
บาดประบาดบาดประมาณมืดนี่เราอยู่บนจ้ะ
รอสิ้นเดือน รอโบนัสก่อนเนาะ
โอ้บาดไอ้หนู
รู้ได้ป่ะโบนัส
เนาะ
เดี๋ยวมา
หนักเว้ย
รอโบนัสก่อน
เซ่เจ้าเนี้ยปีเนี้ยมองกลางก็คนก็ เนาะ
จับสับมะละกอแล้วอยากกินส้มตำ
โอ้โอ้ลุงลุงลุง
เนาะ กลางจับ สงสัยได้หนึ่ง
สวัสดีครับเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับ เนี่ยสวัสดีมาทางนี้เด้
นี่นะครับ
สวัสดีเอาจ้าเด้
สวัสดีครับคุณตา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พังหมดแล้ว
จับไม่ทัน
พังละ
ฮะ กันว่าป้องเอาป้องไปมันกันเต้าไปเพชร
นี่
ตำรวจที่บ้านแม่อันนี้น่ะ
ฮะ
อะไรนี่บอกพาคิน ไม่เล่นรีโมท โอ้ยห้องนี้แหละ
ประเด็นก่อน เออ มาให้ยายเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ให้ยายหอมหน่อย ไม่ได้เลย ยาย
นอนนะ ลืมสลือ
แต่ว่าสลือ
พาคิน
แล้วใครไม่จะทำเลย
พาคิน
ไม่แจ้งไม่
แจ้งแล้วโอ้นั่นเขามาดูอยู่
แจ้งที่โต๊ะเลยนะ
โอ้
นี่มีอะไร
ในแก้วน้ำกูเห็นไหม
วางเอาของเข้าเลยลูก ฮะ
คิดในขวดน้ำแม่
ก็ตากไว้ไง
นี่อะไร อ๋อเดี๋ยว
แวะอะไรแวะ เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เสื้อผ้าลุงเสื้อผ้าพ่อมันนี่
ป้าคือกวาดบ้าน
กล่องขนมเฉย
เอาเอลซ่าไหม เอาชุดเอลซ่าไหม
ไม่ ไม่ให้ไม่ใส่
ท่านถอดให้ถอดเอง แล้วถอดข้างเท้ามันถูกกรอบไหม
ไปหาทวดไหม
คือก็ชักหนูเด้
หน่อตัวเท่าเดิม
สิบ้า